สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ ออกมาหน้าย่ำมาคืนครับ หลังจากว่าสิพาไปหาป่าพี่น้อง ว่าสิล่องซุ่มไหมผู้ลุงเอามาฝาก ซุ่มซักป่าไหม เออมันเวียดงามแต่ กับของไหม น้องบัวเตรียมซุ่มออกมาครับ ให้สักพันกินข้าวแรงอยู่นอนหน้าบ้านขึ้นบ้านอยู่เขาแล้วแล้ว ต้มยัง
ต้มเพียง
<laughs> พ่นเฮ็ดเฟี้ยงบ่
เพียง โอ้ผมดอก
หน้าผู้เดียว ไปครับพี่น้องพายซุ่มครับไปสัก น้ำรุนกันว่าสิได้ แล้วแรงแล้วง่ายบ่ครับ เสียงรถไถสูบน้ำใส่เขา ดำแล้วน้ำก็แห้งน้ำก้นครับ ฝนบ่ตกสองสามมือก็แห้งแล้วครับหน้าโคกหน้าโน่น หน้าเรียบร้อย สูบใส่งานใด งานเทิงหมู่ติ สูบน้ำใส่เขาพี่น้อง ดำแล้วแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว สูบน้ำใส่เขา ครับน้ำก็หลายแท้
ไล่ตัวนี้
ไปครับน้องน้ำรุนครับว่าจะมีป่าบ่ น้ำใสอยู่ครับ แต่ว่าสิมีป่าบ่เท่านั้นครับ อาวุธเป็นซุ่มครับมัน ใช้ซุ่ม มีป่าบ่เนาะ ครับเลย
อืมลองทำไม
ปลาเข็งอะไรบุญ
ออกซะละ เอาคือว่าเห็น โอ้ บนออกก็บ่เนาะ ดินมันบ่แก็บ โอ้ ยังอยู่ อืม ยาก อืม อืมเออ เออ
ปลาเข็งตัว
อืม อืมอืม อืม
อืมตัวงามเลยพี่น้อง
โอ้ตัว
แต้มแรกครับ ปลาบ่ค่อยมีครับ
คือไฟกูเปียกคือแบบนี้ป่าเลย เพราะว่า
คอบ่มีบ่ น้ำใสๆจังซี่นะ ช่วงน้ำมากน้ำมันขุ่นเนาะบ่ได้มาเบิ่ง
โอ้โหบ่ได้ไปนั่นบ่ดินบ่ได้ไถเนาะมันแก็บ ข้างละใบ ไปเลย แต่มันเป็นของมันหน่อยๆไปประกอบมันหลายตัว
มันน้ำบ่แห้งเที่ยเนาะหม้องนั้น
มันบ่แห้ง
แล้วมันขึ้นมันมาแล้วมันขึ้นฝายเราบ่ได้เลย
โอ้ยไปเจ๋ง
ปลาเข็งว่ะตัวใหญ่เด้ปลาเข็ง
เอาไป
เอาเลย
ไปละ กูบ่สู้ เฮ้อ โอ้ยอย่าหก อืม อืม
เข็ง น้ำก็ส่งตัวใหญ่ คอบ่มีเนาะ
ดิ้น อืม ลุดมือซะละ เอาถัง ยันทะลุดมือเนาะ
จับไปดิ ยกยกโซ่ด้วย
โอ้ เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่
อย่าให้หลุดเด้ออย่าให้หลุดเด้อ
ที่ที่ นั่น
โอ้โห
เหยียบบ่เห็นตัวนี้
ลอยมีตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
เหยียบบ่เห็น
ผมไม่เห็นแล้ว เห็นก็ไม่เห็น
ตัวนี้นี่นะแม่ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกก็มันนั่งตัวผัวนี่มัน ใส่บุญ
มันต้องมีครูติ
โอ้
บุญต่อครับ แต่ว่าป่าบ่หลาย
ปลาอะไรใช่ไหม ใช่ มากเลยผม
มันบ่เห็น
มากกว่าตัว กว้างนี่เด้
ครับพงซักเอาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มสองครับเอาคว้าบ่พ่อ
บอกว่าเนี่ย รุ่นเดียวกันใช่ไหม เห็นไหม โอ้ โอ้โอ้
โดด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 
อืม แน่นอนเลยทุ่มไหม
ทำไมซักดีวะ
เออรักดีวะแข็งหมัน โอ้มาจับยากจ้ะอุ้ย เหยียบลองออกมือ ตัวซ้ำกันเลย เออ
รอลุ้นพี่น้อง
หลุดเด้อ
โอ้งามตัวนี้
อืมอืม เออในสองแล้ว
โอ้ ของสิง
เดี๋ยวแรงแล้ว
มัดปากนะ
พอสองเขียงสอง เลี้ยวแรงเลี้ยวแรง โอ้
คู่กันเลยมันนี้เนาะ นั่นเนาะ
โอ้ก็เมีย มีปลาลูกคอกด้วย
ใส่งามนี่พี่น้องไม่เห็นดอกค่าถุงเขียว
อืม ปุ่น
ค่อยไปเทเบิ่งที่เตียง
สอง
เออ
สองคอ
พอสองสองตัวอยู่ครับ
เขียงหนึ่งเขียงสอง โอ้หมันเลยทุ่มเลย คุ้มค่าคุ้มค่า
ซุ่มผู้ลุงเอามาฝากเลย
ทุ่มไหม แข็งแข็ง
ครับแล้วพี่น้องได้ปลาช่อนสองตัวครับ ไฟหน่อยๆ ผมสิแวะเบิ่งทางกลับบ้านอีก หมองเคยไต่ บ่รู้ว่าสิ
อืม
มีปลาบ่ ได้ปลาคอสองตัว
หวานนี่เป็นเบียดเลยเบียดเนี่ยเบียดเลยกันนะมันอยู่ตาย
เฮ้ย ให้เบ็ดเนี่ย
เบียดนี่ตี มันเข้ามา งงงงง ปูมันตายนะ มันเสียบเลย โอ้พ่อพยายามเนี่ยมือเขา
เฮ็ดเนื้อปูเฮ็ดปลาคอ
มันตายแล้ว โอ้ยไฟเลย เออ
ปูเป็นเงี้ยครับ มันไต่ไปน้ำหยาได้ไหม
จับหาจริงๆ ไป
ความเห็นงับเลยเถอะ
ไม่เห็นก็ขวบกึบเลยนะ เอาจุ่มแล้วว่าอะไรมันตายอีปูนี่พ่อ ลอยๆอยู่ข้างหลัง เปล่าไปละ
เมื่อใดก่อนจะขึ้นบ้าน เงิน มันหน้าดำหน้า หน้าแล้วเมื่อค่อยจะขึ้นบ้านพา
อยู่ที่นอนเป็นเดือนท้องเดือนท้องเที่ยงทีเดียวนะ
ไอ้ดำเฮ็ดหน้าหน่อยดำจากอาทิตย์ อาทิตย์กว่า
กลัวเห็นไหม น่า มีหาอะไรยังไง เด็กไม่สาวเด็กไม่มองงาน
เบ็ดบ่
เนี่ย เนี่ยปูไม่ได้
ยามเบ็ดว่าซั่น โอ้เขียนหมว้าตัวใหญ่เลย เขียดโม ใหญ่เลย เขียดโมเขียดโม โอ้โหตัวนึงเขียดโมไหม ว่ามันกบเว้ย เบิ่งผลงานอยู่หน้าก่อนครับ โอ้สองตัวหนักมือครับ มันสิแปรโลอยู่บ่ครับ สองแต้มครับพี่น้องอยู่หน้าครับ ปลาคอ สองแต้มครับ รุ่น นี่ครับ เทียบกับมือครับประมาณนี้ครับ กับปลาเข็งสองสองตัว คอก็ได้สองตัวครับ ความงามเลยครับ
สองตัวได้โลอยู่ หนักมือหย่นเนาะ
กลับไปเบิ่งอยู่รอบ้านอีกทางกลับบ้านอีก เอาซุมไม้มาเสี่ยวเมียน้ำ
ไม่กินเขาว
ว่า แม่เฮ็ดอิหยังบุแกงเขียวหวานให้บ่ ท่านได้กินข้าวอยู่
เบิ่งตัวไฟสิเสียเพื่อนี้ คิดว่าสิมีอยู่นะว่ามันก็ไข่คน มันติดห่วยเนาะมันบ่อย่างนี้มันแบบว่าความโปกซื่อๆเนาะ
ถ้าเขาหนูบ่ไต่มันสิมีอยู่แล้วแฮ่งเห็นบางมาเห็นไฟเขาอยู่เด้ ไต่อยู่ขั้นฝาย
เอาไปเฮ็ดหน้ามันก็บ่ใส่ดอก
บ่มีปลาดอกพี่น้อง ย่างกันวิน มีแต่บักหอยครับ ข้อน้อยตื้มตัวเดียว น้ำมันสงสัยปลาจะลงห้วยไปแล้ว ปลาสลิดหลายๆอยู่นี่ บ่เห็นมีแล้วครับ อ๋อ หิวข้าวครับพี่น้องเข้าบ้านครับ ไม่ไหวแล้ว เสียหมูเอาไปกินไปแล้ววะเสียหมูนี่ มาผลงานครับ
โอ้ตัวใหญ่ต้น
ช่อนงามอยู่สองตัว เข่งสองตัว
อันนี้ปลาหมอต้น ปลาเข็ง ช่อน
หาอยู่ไฟเสียครับบ่มี พอใส่เดียวกันเลยตอน หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ พอแล้วแรงแล้วง่ายครับ
ปลาคอซ้ำเนี่ยพองามๆ
ประมาณนี้แหละพี่น้องพรไม่คลิปนะครับมื้อนี้ ย้ายมาแต่เสียงครับเปลี่ยนชุดนอนแล้วเตรียมตัวนอนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีคร
คุณยายโพกหนานาบ่เป็นตาไทย
ับ